สวัสดีครับผู้สมัครไปทำงานอิสราเอลทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อที่ว่า สิบ คำถามยอดฮิตที่ถามกันมาบ่อยๆในการสมัครงานอิสราเอลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีคำถามอะไรบ้าง มีคำถามใดที่ตรงกับใจเราไหม ถ้ามันตรงเราก็จะได้รู้คำตอบในคลิปนี้ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คำถามข้อที่หนึ่ง ชื่อนามสกุลในหนังสือเดินทางไม่ตรงกับบัตรประชาชนต้องทำอย่างไรครับ อันนี้บอกได้เลยว่าให้คุณทำการแก้ไข ชื่อหรือนามสกุลภาษาอังกฤษของคุณในบัตรประชาชนให้ตรงกับหนังสือเดินทางเลยนะครับ จากนั้นก็ให้มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่วันที่คุณมาสัมภาษณ์นะครับ ว่าคุณได้แก้ไขชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตามหนังสือเดินทางที่มีการแก้ไขไป ทั้งนี้รวมถึงในกรณีคนที่ พิมพ์ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษมาผิดใน ขั้นตอนการสมัครด้วยนะครับ คุณก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่และในวันที่คุณมาสัมภาษณ์งานนะครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อไปเลยเนี่ย เปลี่ยนนามสกุลไปเลย อันนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมนะครับ แล้วคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์โดยทันทีครับ คำถามที่สอง รอประกาศลำดับคิวแล้วค่อยไปตรวจประวัติและทำหนังสือเดินทางได้ไหมครับ ได้ครับ แต่คุณต้องรับความเสี่ยงเองนะว่าถ้าคุณ ได้ลำดับคิวต้นๆนะครับ ลำดับไม่น่าจะเกิน สองพัน คุณจะไปตรวจประวัติแล้วทำหนังสือเดินทางอาจจะไม่ทัน ถ้าคุณทำไม่ทัน ก็คือเขาจะตัดสิทธิ์คุณทันที จะไม่มีการ เรียกเข้ามาใหม่ในรอบเก็บตกแล้ว เพราะว่าปีนี้เจ้าหน้าที่เขาได้ประกาศในหน้าเฟซแล้วว่าเขาจะไม่มีการเรียกเก็บตกในรุ่นที่ สิบเจ็ด เราอย่าเอาเราไปอยู่ในจุดเสี่ยงนะครับ ที่จะทำให้เราพลาดโอกาสได้ไปทำงานอิสราเอลได้เร็วๆนะครับ หรือ ถ้าเราพลาดก็อาจจะไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำ คำถามที่สาม เมื่อวานผมเผลอไปกินต้มข่าไก่ใส่กัญชาเข้าไปจะเป็นไรไหมครับ แล้วกี่วันกัญชาถึงจะหายไปทำอย่างไรดีครับ ก็ต้องบอกว่า ให้ระวังมากๆนะครับ ถ้าเผลอกินไปแล้ว ช่วงนี้ไม่เป็นไรครับ น่าจะพอทันอยู่ เพราะยังเหลือเวลากว่าจะสัมภาษณ์กว่าจะไปตรวจโรคได้อีกจะเดือนครึ่งหรือว่าสองเดือน ตอนนั้นกัญชาที่คุณกินเข้าไปนะครับ มันก็น่าจะหมดฤทธิ์ละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ระวังนะครับ ว่าอย่าไปเผลอกินอีก ผมคงตอบไม่ได้ละครับ ว่ากี่วันกัญชามันถึงจะหาย แล้วก็จะทำอย่างไรนะครับ ก็เห็นบางคนก็แนะนำว่าไปกินรางจืดนะ อันนี้ก็คือผมไม่มีข้อมูลนะ ก็ตามที่เพื่อนเขาบอก สรุปไม่อยู่ในความเสี่ยงที่จะไปกินมันดีกว่านะครับคำถามที่สี่ผมตรวจประวัติผ่านแล้วแต่เมื่อคืนดันไปกินเหล้าแล้วไปเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์จะต้องตรวจประวัติใหม่ไหม แล้วจะผ่านไหม ก็ต้องถามคุณนะครับว่าตอนโดนตรวจเนี่ยคุณโดน คดีเมาแล้วขับไหมนะครับเกินห้าสิบ มิลลิกรัมไหมถ้าเกินนะครับแล้วโดนคดีต้องดูที่ศาลตัดสินอีกว่าเขาตัดสินให้คุณจำคุกหรือรอลงอาญาไหมหรือว่าปรับอย่างเดียวถ้าปรับอย่างเดียวก็ สบายใจได้นะครับ ต่อให้พอครบหกเดือนนะครับแล้วคุณยังไม่โดนเรียกมาสัมภาษณ์คุณต้องไปตรวจประวัติใบใหม่อยู่แล้วแล้วถ้าตรวจใหม่แล้วดันเจอนะครับคุณก็ไปคัดแยกได้แต่ถ้าคุณโดนนะครับจำคุกหรือรอลงอาญาอันนี้ความซวยมาเยือนแล้วครับ ถือว่า คุณจะคัดแยกคดีไม่ได้แล้วก็จะไม่ได้ไปเลย ถ้ากรณีที่โดนจำคุกหรือรอลงอาญา ก็ต้องภาวนาอย่างเดียวนะครับว่า ให้เจ้าหน้าที่เรียกสัมภาษณ์ก่อนที่ใบตรวจประวัติใบเดิมจะหมดอายุ แบบนั้นคุณอาจจะมีสิทธิ์รอดอยู่ครับ ก็ขอเตือนนะครับว่าให้พึงระวัง ในการที่เราจะสร้างคดีใหม่หลังจากที่เราตรวจประวัติแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตามนะครับเพราะสุดท้ายแล้วหากเจอศาลตัดสินให้จำคุกหรือเราโดนระงับการออกนอกประเทศ คุณอาจจะได้สิทธิ์จากทางอิสราเอลไปหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะบินเลยเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปล็อกคุณที่สนามบินอยู่ดีก็ขออย่าให้เราอยู่ในความประมาทนะครับ คำถามที่ห้าค่า บี เอ็ม ไอ ผมเท่านี้ผ่านไหมครับ ก็จะแคปรูปมาให้นะครับถามในกลุ่มไลน์ เจอบ่อยมากครับ ตอนแรกผมก็มีอารมณ์นะครับว่าจะถามทำไมในเมื่อเขาเขียนไว้แล้วว่า สิบแปดถึงสามสิบ ในเมื่อค่าคุณ ยี่สิบหกจุดสามห้า มันก็ผ่านแล้วนี่เราจะถามทำไม แต่เมื่อใช้สติแล้วพิจารณาดูดีๆ เขาน่าจะดูตรงเว็บนะครับแล้วในเว็บเนี่ยด้านล่างหลังจากที่เราตรวจค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ มันก็จะมีช่วงค่าที่บอกอยู่นะครับว่า สิบแปดถึงยี่สิบสองจุดเก้า เนี่ยปกติสุขภาพดี อย่างของเขา ยี่สิบหกจุดสามห้า เขาอาจจะมองว่ามันอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เนี่ยเป็นโรคอ้วนระดับสองอันตรายระดับสองอันนี้เขาอาจจะกังวลเขาก็เลยมาถามเอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลครับค่าเหล่านี้ไม่เกี่ยวครับเป็นของกระทรวงสาธารณสุข ก็ให้พวกเรานะครับดูค่าแค่ว่าค่าของเราต้องอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ถ้าอยู่ในค่านี้เจ้าหน้าที่เขาให้ผ่านหมดครับ คำถามที่หกปีนี้ผู้สมัคร สามหมื่น กว่าคนจะมีการคัดออกมากไหมครับผมอายุ สามสิบเจ็ด แล้วหากโดนคัดออก จะสมัครใหม่ไม่ทันแล้วเขาจะเรียกตามลำดับไปเรื่อยๆหากคุณผ่านในแต่ละด่านนะไม่ว่าจะเป็นด่านตรวจประวัติตรวจโรคสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วถ้าคุณผ่านไปทุกด่านน่ะ เขาก็จะเอาเข้าสู่คิวที่จะเตรียมบินนะครับ พอไปถึงคิวเตรียมบินน่ะหากนะครับในปีนั้นมันเกินโควต้าที่เขาจะจัดส่ง เขาก็จะขยับโควต้านะครับ ไปปีถัดไปก็คือยังไม่ประกาศรุ่น สิบแปด รุ่น สิบแปด ก็จะโดนถัดออกไปแล้วรุ่น สิบเจ็ด ในคิวหลังๆนะครับ ก็จะ โดนเรียกในปีนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาที่น้องถามก็คืออายุ สามสิบเจ็ด นะครับ จะโดนคัดออกไหม หากน้องนะครับ วันที่เราจะบินนะครับ หรือวันที่เขาส่งไปขอวีซ่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือกระบวนการที่พร้อมจะบินเนี่ย หากอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี หก เดือนนะครับ ก็มีสิทธิ์ไปอยู่ครับ ดังนั้นสบายใจได้นะครับ ว่าเขาไม่ได้มีการคัดออกโดยไม่มีเกณฑ์อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าสุ่มเอาออกนะครับ หรือว่าอายุมากเอาออก เขาก็ทำการเรียกตามลำดับคิวที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้นะครับ คำถามที่เจ็ด แฟนเป็นทั้งโรคความดันและเบาหวานจะผ่านตรวจโรคไหมคะ แต่แฟนแข็งแรงนะ ทำงานหนักได้ตามปกติ อันนี้จะถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตาบอดสีเนาะ ก็จะถามมาบ่อยว่า ตาบอดสีแต่ว่ามองสีได้ปกตินะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะบอกว่าตัวเองนะ่ะมีโรคนั่นโรคนี่แต่แข็งแรงนะ ทำงานได้ตามปกติ เอาเป็นว่าให้คุณหมอเขาเป็นคนพิจารณานะครับ โรคความดันโรคเบาหวานมันไม่ได้เป็นโรคต้องห้ามของทางการอิสราเอล แต่คุณหมอเขาจะพิจารณาจากค่าเลือดนะครับ ที่เขาตรวจ ถ้าหาก มาก ถ้าหากไม่มากเขาก็อาจจะแนะนำ ให้น้องนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ก็สามารถไปทำงานได้ แต่ถ้ามันมีอาการหนักนะครับ ความว่าโรคเนี่ยมันก็จะมีทั้งหนักทั้งเบา ถ้ามันหนักมากนะครับ เช่นคุณจะต้องฉีดยาเบาหวานตลอดนะครับ คุณไม่สามารถควบคุมได้ ความดันคุณขึ้นสูงปี๊ดเนี่ยครับ แล้ว คุณจะไปทำงานได้ยังไงล่ะ ตอนที่ไปอยู่โน่น ถ้านายจ้างเขาจะต้องพาคุณไปโรงพยาบาลทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เขาคงไม่อยากได้คุณไปทำงานหรอก ถ้าจะให้แนะนำคือตอนนี้ก็รีบรักษาตัวนะครับ หมั่นออกกำลังกาย เพราะโรคพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการกินเนาะ แล้วก็การออกกำลังกาย หากเราดูแลตัวเองดีได้ มันก็จะควบคุมอาการของโรคให้ดีขึ้นได้นะครับ ก็ไปทำงานได้ คำถามข้อที่แปด ขอสอบถามทางกรมให้กู้เงินไหมครับ ผมกู้ผ่านธนาคารไม่ได้ เพราะติดบัตรเครดิต และติดบัตรเครดิตจะไปทำงานได้ไหมครับ ตอบคำถามแรกก่อนนะ กรมให้กู้ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ให้กู้ไม่ได้ กรมไม่มีนโยบายให้กู้เงินครับ เราจะเป็นลักษณะที่จัดส่งแรงงานอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะออกใบรับรองให้ว่า คุณได้มาสมัครแล้วคุณมีนายจ้างแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะออกใบรับรองไปให้ เพื่อให้ธนาคาร เป็นหลักฐานในการกู้เงิน ส่วนกรณีที่เรากู้ธนาคารไม่ได้นะครับ ก็ต้องแนะนำว่าต้องให้ญาติพี่น้องกู้แทนให้นะครับ ในกรณีที่เป็นธกสแล้วมีพ่อแม่เป็นสมาชิกนะครับ ต่อให้คุณกู้ไม่ได้ พ่อแม่คุณสามารถกู้ได้ โดยที่การกู้ครั้งนั้นสามารถเอาใบหลักฐานจากกรมนะครับ เป็นหลักฐานในการไปทำงานต่างประเทศได้ แต่กรณีที่ไม่ใช่ธกสนะครับ หรือไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็ต้องให้คนอื่นกู้ และเป็นวัตถุประสงค์อย่างอื่นไปนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะกู้อะไรให้เราได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปใช้ เพราะธนาคารยังไงก็ไม่ได้ครับ ถ้าคุณติดบัตรเครดิตแล้วเครดิตบูโรมันขึ้น เขาจะไม่ให้กู้เพิ่มโดยเด็ดขาด เพราะหนี้เก่าคุณยังใช้ไม่ได้เลย และกรณีที่ติดบัตรเครดิตสามารถไปได้ไหม ก็บอกว่าไปได้ครับ เราเช็คแต่คดีอาญาไม่ได้เช็คคดีแพ่งนะครับ คำถามข้อที่เก้า เขาจะสัมภาษณ์อะไรบ้าง กลัวไม่ผ่านสัมภาษณ์ ผมเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง กลัวจำไม่ได้ กังวลใจมาก ข้อนี้ถามกันมาเยอะ แล้วก็เรียกร้องในการทำคลิปเยอะนะครับ เดี๋ยวใกล้แล้วครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมมีคลิปให้แน่นอน ผมจะรอข้อมูลจนมัน เยอะที่สุดนะครับ ไม่อยากจะทำคลิปออกมาแล้วแค่เรียกยอดวิวแล้วไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องไปดูจากคลิปที่ผมทำได้ ว่ามีขั้นตอนในการสัมภาษณ์อย่างไร แล้วเขาจะ ถามคำถามประมาณไหนนะครับ จะมีคำถามตรงนั้นได้นะครับ ส่วนเรื่องเรียนเก่งไม่เก่งอย่าเอามาเป็น ข้อด้อยของเราเลยครับ มันอยู่ที่เราสนใจไหม เพราะสมัยนี้มันไม่ได้ต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ มันสามารถฟังคลิปได้นะครับ ถ้าเราหมั่นนะครับ เข้าไปดูเข้าไปฟังเนี่ย มันก็จะทำให้เราจำได้เองนะครับ เราเรียนไม่เก่งแต่เราขยันได้ครับ สู้ๆครับ คำถามข้อที่สิบ พี่ครับ รุ่นที่สิบเจ็ด ประกาศลำดับคิววันไหน ประกาศแล้วอีกกี่วันถึงจะได้บินครับ จะได้ลาออกจากงานที่ทำได้ เป็นคำถามยอดฮิตอันดับหนึ่งของตอนนี้เลยนะครับ ในการที่จะถามว่ารุ่นที่สิบเจ็ด จะประกาศลำดับคิววันไหน ลำดับคิวออกหรือยังนะครับ ก็ตอบได้เลยว่ายังครับ แล้วก็ผมทำคลิปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปได้เลย ผมประมาณไว้ว่าจะประกาศช่วงไหนนะครับ ไปดูคลิปตรงนั้นได้อ่ะบอกตรงนี้เลยก็ได้นะครับว่าประมาณปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้านะครับ รายละเอียดไปดูในคลิปละกัน แล้วอีกกี่วันถึงจะได้บินครับ จะได้ลาออกจากงานที่ทำ ก็ต้องบอกว่า ต้องดูเป็นช่วงๆครับ ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้เลย ว่าในแต่ละรุ่นที่เขาเรียกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แล้วจะได้บินภายในกี่วัน เพราะบางคนก็สามสิบวัน บางคนก็หกสิบวัน มันขึ้นอยู่กับการเร่งจัดส่งไหม หากเขาเร่งนะครับ ก็จะมีกระบวนการที่รวดเร็วขึ้น หากเขาไม่เร่งเราก็ทำตามปกติตามระบบ ดังนั้นการลาออกขอแนะนำว่าให้ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ติดอะไรนะครับ พอที่จะมีเงินอยู่บ้างนะครับ ก็ลาออกหลังจากตรวจโรคผ่านแล้วนะครับ อันนั้นก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็จะได้บินไปทำงาน และในช่วงลาออกเราสามารถขอเงินประกันสังคมได้นะครับ จะได้เงินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือนที่เราออก ก็แนะนำได้แค่นี้นะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของเราเองว่าเราจะลาออกช่วงไหนเนาะ เป็นไงบ้างครับ มีคำถามอะไรที่ตรงกับใจเราไหม หากคำถามที่ผมนำมาเสนอไว้นี้ยังไม่ตรงกับใจเราก็ถามเข้ามาได้นะครับ ใต้คลิป เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำคลิปหรือจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกยอดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ